สวัสดีค่ะพ่อหวาดค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อหวาดครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อหวาดค่ะในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 เนาะค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อฝันแล้วว่าสั่น คุณพ่อฝันเมื่อไรคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะสาวนิ้งกับบ่าวท้องพูนนี่มาตามคุณพ่อหวาดนี่มาตามมื้อนี้วันที่3ค่ะ คุณพ่อฝันเมื่อคืนก็แสดงว่าคืนวันที่2เนาะ งวดที่ผ่านมาค่ะ มาตามพ่อหวาดแค่คลิปเดียวเนาะคุณพ่อเนาะ
คลิปเดียว
คลิปเดียวช่วงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับ
มาตามคุณพ่อเลขคุณพ่อกับเขาค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่1กันยายน 2567 เนาะค่ะ เลขพ่อหวาดเพิ่นตีจากฝันไห้เนาะค่ะ 940
อ่ะคุณพ่อถือโซ่คนนี้
ค่ะ
นี่แนวทางคุณพ่ออ้าวจับโซ่คุณพ่อจับให้กล่องเบิ่งแน่
เออ โอ้ 94
ค่ะ
90โอ้
อ่ะ
ค่ะ
แม่นเลย
จับโซ่จังสิคุณพ่อ
จับโชว์หน่อยคุณพ่อยกขึ้นหน่อยค่ะ ยกขึ้นค่ะ ให้
940 940 94 94
ค่ะให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย
94 9
ครับจังจัง
940 เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันของคุณพ่อ
ครับ ครับ
คุณพ่อนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นขึ้น ตึกสูงเนาะค่ะ
อ่า
ขึ้นตึกสูงแล้วก็ได้ลงมาอาบน้ำเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นตีตัวเลขให้ก็คือ940 9นี่เป็นผู้เฒ่าหมายถึงคุณพ่อเพิ่นว่าค่ะ4นี่หมายถึงว่าแท่งน้ำเนาะค่ะก็เป็นสี่เหลี่ยมมีน้ำอยู่ในหัน
ครับ
เพิ่นตีให้เพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อาบน้ำเนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะ แล้วงวดนี้บัดนี้ คุณพ่อว่าคุณพ่อฝันแล้ว
งวดนี้ ก็ว่าไอ้ มีเจ้าที่ เขา ขึ้นมาจากไอ้สระ
อืม
ใต้ข้างล่างอันนี้เขาขึ้นมาก็ถือปลา ช่อนมาตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็ ใส่ไอ้กางเกงสีดำก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
ค่ะ
เขาเดินขึ้นมา พ่อก็นึกในใจว่าเออ เท่านี้ไปเอาปลาในจัน ค่อยมาบ่ผมว่าอย่างนี้ผมว่าอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าผมไม่ได้นึกว่ามันจะเป็นผี
อืม
อันนี้ผมก็ คือไปเข้ามาผมก็เห็น เขาเดินมาก็ เขาก็หายไปเลยไม่รู้ว่าหายไปไหน
ในความฝันไม่คิดว่าเป็นผี
ครับ
แต่เขาหายไปทีนี้เดินขึ้นมาแล้วหาย
เขาหายไป แต่ไม่รู้ว่าฝั่งไหน
แต่ไม่รู้ไปไหน แล้วยังไงต่อ
แล้วต่อมาก็ไอ้ ผมก็ อยู่ไอ้ตรงไอ้ คอกหมูใกล้ๆที่ว่าผมอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
แต่นี้ว่า ไม่รู้ผมไปไหนอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วทีนี้
อืม
เดี๋ยวผมก็จะตีให้ตัวเลข ให้ ทางบ้านให้รู้ว่า เอาตีว่าเอาอะไร เอา8เอา8ก็8 8 1 5 5 8 1บ่
581
581
581นี้
เพราะว่าไอ้มือเขาจับ
ผู้ชายโอห้ามาจากผู้ชายมาจากมือ
อืม
ครับ
ถือปลา
ถือปลามาตัวหนึ่งครับ
หนึ่งตัว 581 5คือมือ
ห้า
ปลาคือ 8หนึ่งตัว
ครับ แล้วก็คนที่คนถือมานั่น
คนถือมา
แต่ว่าคิดเป็น581นะเพราะว่ามือจับปลามา
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้สองตัวจะเอาอะไรนี่นอ ในใจตอน
เดินขึ้นมาจากไหนคุณพ่อเดินขึ้นมาจากสระ
ขึ้นมาจากสระนู่นล่ะขึ้นมา
ขึ้นมาจากสระเดินขึ้นมา
ครับเดินขึ้นมาถึงไอ้ตรงไอ้ ต้นมะม่วง
ครับ
ค่ะแล้วคุณพ่อคิดว่าเป็นเจ้าที่หรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นคนในความฝัน ที่ถือปลาขึ้นมา
ผมว่าจะเป็น แต่ในฝันก็ว่าจะเป็นผีนะเพราะว่า ตัวของเขามันดำไปหมดเลย
อืม
อ๋อ
เห็นแต่ปลาขาวๆอย่างเดียว
ครับ
อ๋อในความฝันเนี่ย
ในมือของเขาอ่ะ
ครับ
ในมือถือปลาแต่ตัวคนน่ะ
ดำไปหมดเลย
ดำไปหมดเลย โอ
กางเกงก็สีดำตัวก็ดำ
้ แล้วตัวใหญ่ไหม
ใหญ่อ้วน
ใหญ่อ้วนใช่ไหมเป็นผู้ชายใช่ไหม
อ้วน เป็นผู้ชาย
โอ้ เดินขึ้นมาจากสระ
เดินขึ้นมาจากสระตรงนู้นเดินขึ้นมา
สระเนี่ยเป็นสระเป็นที่นาของคุณพ่อเอง
ของพ่อเอง
อืม คุณพ่อคิดว่าเป็นผี ไม่ใช่คน 100% อ๋อค่ะแล้วผีเนี่ยเขาตีเป็นอะไร
ครับ มันไม่ใช่คน ไอ้ผีนี่เขาก็ต้อง ตีเป็นศูนย์หรือว่าเป็นอะไรหนอเดี๋ยว
เป็นศูนย์ใช่ไหม
เอาเป็นศูนย์ดีกว่ามั้ง
ผีต้องเป็นศูนย์เนาะเพราะว่า
ศูนย์ ผีถือปลา
ผีถือปลา
จะไม่0880เหรอ
มันคงจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ชอบไหมล่ะคุณพ่อชอบไหม
มันก็
ถ้าสองตัว หรือว่ามีในใจแล้ว
ยังไม่ทันมีเลยเดี๋ยว
ยังไม่ทันมีใช่ไหม
เอาไว้คิดอยู่เพราะว่าตอนนี้มันยังใหม่ๆอยู่นะว่า
ค่ะ อ๋อยังใหม่อยู่
ยังฝันใหม่ๆอยู่
ยังฝันใหม่ๆ
อืม
คุณพ่อหวานนี่ฝันเห็นผู้ชายตัวดำ
อยู่ แม่นครับ
สูงใหญ่ ถือปลาขึ้นมาจากสระ
ครับ
ตอนเดินขึ้นมาจากสระนี้เห็นเดินขึ้นมาจากในน้ำหรือว่าเห็นเดินขึ้นมาขอบสระ
เดินขึ้นมาไกลจากสระแล้ว
ริมน้ำ โอ้แต่ที่ทางเดินมาเดินมาจากสระ
ครับ
มั่นใจว่าเดินออกมาจากสระแน่นอน
แม่น
ถือปลามาหนึ่งตัว
อืม
ถือปลามาหนึ่งตัวไปช่อน
ปลาช่อนตัวใหญ่ไหม
ก็มันไม่ใหญ่หรอกประมาณข้อแขนนี่ละ
ประมาณก็ใหญ่แล้ว
อืม
ก็ถือมา
แต่ขาวแวบๆเลยใช่ไหม
ตัวเดียว
แม่นปลาขาว
อืม
ครับ
ปลาเนี่ยตัวขาวแต่เป็นปลาช่อน
ครับ
อืม
เห็นแต่ช่วงหัว
ครับ
อืม
แต่ช่วงหางไม่เห็นเห็นแต่ช่วงหัวขาว
อืม อืมแต่รู้ว่าเป็นปลาช่อน
แม่นครับ
อ๋อ
ไก่ท่านผู้ชมมันตีซอยกันเนาะ แต่ว่าที่คุณพ่อหวานเพิ่นให้มากอะ581เพิ่นว่าให้มาแล้วเนาะก่อนหน้านี้แล้วก็มี8008เพราะว่า
เป็นเลขสองตัวเนาะค่ะ
คิดว่า แม่นคิดว่า
สองโตไปเลยเอา
ครับ
ค่ะ
คิดว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นผีเนาะเพราะว่า
แม่นครับ
บ่เคยรู้จักแล้วก็
บ่เคยรู้จัก
โตดำร่างใหญ่พร้อมว่าซั่นในความฝันเนาะ
ค่ะ
ร่างใหญ่อ้วน
ค่ะ
อืมครับ
แล้วในความเป็นจริงเนาะค่ะ ในความเป็นจริงแล้วน่ะ ที่นาของคุณพ่อเนี่ย มีเจ้าที่ไหม
มีครับมี
มีเจ้าที่ใช่ไหม
พ่อเคยไปคุยเขาอยู่
โอ้
ไปคุยนี่หมายถึงว่าฝันใช่ไหม
ฝันคุยมีสองผัวเมีย
อ่า อ๋อเอาเล่าให้ฟังหน่อยคุณพ่อเป็นยังไง
มีสองผัวเมียเขาปั่นจักรยานลงมาตะกี้ เมื่อไอ้ตรงไอ้สามแยกตรงที่จะลงไปนู่นไง
ค่ะ
อันนี้มันมีไอ้ลูกแก้วลอยมา ตกลงมาอันนี้ ก็มีขันบาท ไอ้ขันสีไอ้พิเนียมมันขาวๆนะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีแสงจันทร์อ่ะส่องลงมา
อืม
มันก็เป็นฟองขึ้นคล้ายๆกับไอ้ฟองแฟบ
อืม
อื ม
แล้วมีลูกแก้วก็สองตายายเนี่ย เขาก็ไปเก็บลูกแก้ว ก็ปั่นจักรยานลงมา พ่อก็ไปจอดอยู่ตรงโค้งตรงที่ทางเข้าป่าทุเรียนพ่อน่ะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่หลายปีแล้ว
ครับ
นี่ลงมานี่พ่อก็
อืม
ถามพ่อ ผมมาจากไหนแต่ว่า ผู้ชายนั้นมันไม่ใช่ว่าคนที่คนอีสานนะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นคนอยู่ภาคเหนือ
อืมพูดเหมือนคน
อืมคำพูดใช่ไหม
อะ
คำพูดเขาพูดเหมือนคนเหนือใช่ไหม
ไม่แต่พ่อคิดเองแต่ว่ารูปร่างเขาใส่
อืมคิดเอง
เสื้อผ้าอ้อมผ้าห้อมที่ว่า
อืม หม้อห้อม
ผ้าห้อมไอ้ส
สีหม้อห้อีม
กลมครับสีกลมๆ
อืมผ้า เสื้อหม้อห้อม
แม่นครับ
อืมเหมือนกับ เสื้อ
กับกางเก
อ่า
งกับสีกลมคือกับเหมือนกันแต่ขากล้วย
ขาก๊วย อืม
เขาเรียกว่าชุดมะฮ่อม
เสื้อหม้อห้อมครับ
แม่นก็เรียกว่าอันนี้ว่า
อืม เสื้อ
ค่ะ
ไม่จัก
หม้อห้อมกางเกงขาก๊วย
แต่เมียเขา ใส่ตุ้มหูใส่ทองเต็มคือเลย
อ ม
โอ้
เนี่ยครับเขาตะกี้มีกกบกอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ต้นบกสะ
อืม
กกบก
บกเนาะต้นบก
ต้นบก
ต้นบกใหญ่
อ่า
แม่นครับ
ยังไงต่อคุณพ่อ
อันนี้ก็มาก็พอมาคุย อู้นานประมาณสัก5 นาที
อืม
อันนี้ก็เพิ่ง ปั่นจักรยานลงมาแต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนเลยอันนี้พ่อก็จำไม่ได้เลย
ปั่นลงมาในเส้นทางที่ลงไป
อืม
ต้น บกใหญ่
นั่นนะครับปั่นลงมาเนี่ย
ของคุณพ่อ
สองผัวเมียใช่ไหม
อืม
ครับสองผัวเมีย
อืม คุณพ่อก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่ใช่ไหมอืม
แม่นครับแม่น แต่ผมว่าที่ว่าสองผัวเมียเจ้าที่นี่ก็คือ เสี่ยวพ่อเฒ่าผมเอง เสี่ยว
เสี่ยวพ่อเฒ่า เพราะว่าที่ที่อยู่ตรงนี้เป็นที่ของเมียใช่ไหม
แม่นครับ
อ๋อไม่ใช่ที่ของคุณพ่อ
อืมพ่อตา
ไม่ใช่
อ๋อ แต่คุณพ่อก็คือมาอยู่กับ ภรรยา
แม่นครับ
อ๋อ
นั่นล่ะ
คิดว่าเป็นเสี่ยวเขาใช่ไหม
เออเป็นเสี่ยว
อืม
เป็นเสี่ยวกัน
ค่ะแล้วที่ปรากฏให้เห็นในความฝันที่ถือปลาเนี่ยคุณพ่อคิดว่าใช่คนนี้ไหม หรือว่า
คิดว่าอาจจะแม่น
อาจจะใช่ใช่ไหม
แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อ
อืม
เขาใส่กางเกงขาสั้น
ค่ะ
ถือปลาขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้เห็นเมียเขาใช่ไหม
ไม่เห็น
เห็นแค่เขาคนเดียว
แม่นครับ
อืมค่ะ ค่ะเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมที่คุณพ่อเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
ครับ อ่ะ ครับอ่ะสรุปตัวเลขของพ่อหวานเนาะครับเนาะสาวหนิง
ค่ะ ค่ะตัวเลขของพ่อวาดเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
แม่นครับ
เลข3ตัว
ให้มาไอ้801หรือว่าแปดอะไร
คุณพ่อให้มา581เนาะ
เออ581
581
อ่าอ่า
581กับ
เป็นเลข 3ตัว
อ่า
80
อ่า
ที่คุณพ่อให้มาค่ะเลข2ตัวก็จะมี8008เนาะคุณพ่อเนาะ
เออแม่นครับแม่นแม่น
ค่ะเป็นคลิปแรกค่ะ
คลิปแรก
เพิ่นว่าคลิปแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเอาหลายค่ะ
อย่าเพิ่งเอาหลาย
ค่ะเดี๋ยวรอ
<laughs> แต่รอ
โค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
เขา แม่นครับ
ค่ะถ้าฟันธงโค้งสุดท้ายนำเพิ่นว่าค่ะตอนนี้คลิปแรกอยู่แต่ว่ากติดตัวเลขไว้นำแคปหน้าจอไว้เบิ่งนำค่ะท่านผู้ชมเปรียบเทียบกันว่าคลิปแรกกับคลิป2หรือคลิป3หรือคลิปโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ตัวเลขสิเป็นตัวใดตรงกันบ่เนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดค่ะ
ครับ
แนวทางของคุณพ่อให้มาเลข3ตัวกับ2ตัวค่ะในงวดวันที่16กันยายน2567นี่ค่ะถ้าเข้าคลิปนี้เนาะค่ะ
อ่า
ก็สิเป็นคลิปที่2เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
ที่เลขของคุณพ่อเข้าค่ะก็ขอให้มาขอให้ปังเพราะคุณพ่อนี่เลขเข้า คลิปหนึ่งหรือ2คลิปก็สิหยุดเนาะคุณพ่อเนาะก็สิหยุดแล้วก็สิมาเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะ
แม่นครับ อ่าอ่าอ่า
ก็สิเว้นแล้วก็เข้าแล้วก็เว้นจังซี่ค่ะสิเป็นแบบนี้ค่ะ งวดนี้ก็น่าติดตามอีกเนาะคุณพ่อเนาะน่าลุ้นค่ะเพราะว่าถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นคลิปที่2เนาะเป็นงวดที่2ค่ะท่านผู้ชมเป็นงวดที่ 2ค่ะที่เลขคุณพ่อเขาก็ขอให้มาขอให้ปังอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นครับ ครับครับ แม่นครับ
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
หมดแล้วครับหมดแล้ว <laughs> ครับ
หมดแล้วเนาะฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ
ครับฝันว่าเนี่ย
ค่ะขอบคุณพ่อวาดค่ะขอบคุณค่
เขาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อหวาด
ะ
แล้ว
ครับขอบคุณครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อวาดค่ะในงวดวันที่16กันยายน2567นี่ค่ะพ่อวาดนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นผีเพิ่นว่า เป็นผีเจ้าที่เนาะค่ะ เป็นผู้ชายเพิ่นว่าโตสูงอ้วนใหญ่ดำเพิ่นว่าค่ะใส่กางเกงสีดำเพิ่นว่าหิ้วปลาช่อนขึ้นมาตะน้องสาเพิ่นว่าค่ะ ขึ้นมาตะหน้าเพิ่นว่าค่ะปลาช่อนนี่ตัวประมาณซ้ำแขนนี่ล่ะเพิ่นว่า หิ้วขึ้นมาตัวหนึ่งเพิ่นว่าหิ้วผ่านหน้าเพิ่นไปเนาะค่ะในความฝันฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าเห็นชัดเจนก็คือหิ้วปลาช่อนตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเป็นผู้ชายร่างใหญ่สูงดำอ้วนเพิ่นว่าค่ะ บ่เห็นใบหน้าเพิ่นว่าเห็นแต่เป็นรูปร่างเนาะค่ะฮู้ว่าเป็นผู้ชายโตใหญ่สูงดำเพิ่นว่า แต่ว่าบ่แม่นคนแท้เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าจุดเด่นก็คือปลาช่อนเพิ่นว่าชัดเจนแฮงเพิ่นว่าในความฝันฮู้ว่าเป็นปลาช่อนเพิ่นว่าตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาก็คือ581เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน5นี่ตีมาจากมือเพิ่นว่าเป็นมือของผีผู้ชายเนาะค่ะ ตีเป็น5เพิ่นว่า8นี่ตีมาจากปลาช่อนเพิ่นว่าตัวหนึ่งก็ตีมาเป็น1เนาะค่ะปลาช่อนตัวหนึ่งตีเป็น1เพิ่นว่า8ตีจากปลาเนาะค่ะ เป็น581เพิ่นว่าเลขตีจากฝันเลข3ตัวค่ะ แล้วก็เลข2ตัวเพิ่นให้มา8008ค่ะ เพราะว่าผีนี่น่าจะเป็น0เพิ่นว่าค่ะปลาเป็น8เพิ่นก็เลยตีให้เป็น8008เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันในงวดวันที่16กันยายน2567นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อหวาดสุขูสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ